เรื่องนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อเธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านที่ไม่มีใครอยู่มานาน แล้วพบว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว หญิงสาวคนหนึ่ง ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านไม้เก่าอายุหลายสิบปี ราคาถูกจนน่าแปลกใจ บ้านทั้งหลังเงียบงัน มีเพียงเสียงลมพัดลอดหน้าต่างไม้เก่าๆ เธอรู้สึกได้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านธรรมดาเสียแล้ว คืนแรก ขณะที่เธอกำลังจะหลับ เสียงแมวร้องเบาๆ ดังขึ้นใกล้หัวเตียงของเธอ เหมือนมันอยู่ข้างๆ แต่เมื่อมองไปรอบห้อง กลับไม่มีอะไรเลย เงาสลัวบนผนัง ดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอหลับไปด้วยความหวาดระแวง และในความฝันนั้นแมวตัวหนึ่ง ผอมโซหนังห้อย หน้าตาเว้าวอน มันค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ ร้องเบาๆ เหมือนกำลังขอชีวิตกลับคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เธอถามเพื่อนบ้านด้วยสีหน้ากังวล เพื่อนบ้านถอนหายใจ แล้วเล่าให้ฟังว่า เจ้าของเก่าบ้านนี้เคยเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง แต่เมื่อเขาย้ายออกไป ซึ่งเขาได้ล่ามและขังมันไว้ โดยที่เพื่อนบ้านไม่มีใครรู้ จนมันอดตายอยู่ในบ้านนี้อย่างโดดเดี่ยวและทรมาน เธอรู้สึกช็อก หัวใจราวกับถูกบีบ คืนนั้นเธอเตรียมข้าว วางในจานเล็กๆ จุดธูปและพนมมือ อุทิศบุญให้แมวที่เคยถูกทอดทิ้ง เธอพูดเบาๆว่า หนูอโหสิให้เจ้าของด้วยนะลูก ขอให้ไปในที่ดีเถอะลูก ในคืนถัดมาไม่มีเสียงแมวร้องอีกเลย อากาศในบ้านดูอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด กลิ่นอับที่เคยมี ก็หายไป แสงแดดที่ส่องเข้ามาในเช้าวันใหม่ทำให้บ้านหลังนี้ ดูเหมือนมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง สัตว์ก็มีจิตวิญญาณ มีความรู้สึก ความเมตตาเพียงเล็กน้อย อาจปลดปล่อยความทุกข์ที่ค้างคาไปได้ตลอดกาล